เขาจะมาผสมอะไรต่อ
ก็ ลีโอนาได ยี่สิบโล โดโลไม้ยี่สิบโล
ค่ะ
ยิปซัมสิบโลเข้าเข้าด้วยกันก็จะได้ห้าสิบกิโล
ค่ะ
แล้วก็ เอาไปใช้ในนาข้าวเนี่ย ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่
ค่ะ
สำหรับ เพิ่มธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน
อืม
แล้วนี่เอาไปใช้กับผักก็ได้
ค่ะ
สูตรเดียวกันเนี่ย
ครั้งเดียวใช้ครั้งเดียวนะคะ
อันนี้ก็ใส่ไปได้ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ
อืม
ใส่ได้เลย งั้นเอาอันนู้น
พี่นะ ช่างไว้แล้ว ไว้สแตนบายก่อน
มัดป้าเขาว่า
เออมันรวมรวมแล้วเขาเรียกอะไร
เรียกสารปรับปรุงดินนา
สารปรับปรุงดิน
ใส่ทุกครั้งที่ทำก่อนรองพื้น
รองพื้น
ขอลองพื้นเนาะ
ผสมดินนะ เขากับดิน
โอ้โหนี่มันขุดไม่ขึ้นเลยดิ
อันนี้ก็
อันนี้
ผสมยังไงได้เป็นดินดานนะ
ลาดไปแล้วไม่
ขอ
ทำไมมันต้องเอาเอาจุลินทรีย์จุลินทรีย์ดอกกล้วยราด
ก็นี่ค่ะพี่ใหญ่ดู เอาเอาเนี่ย อากาศอะไรจะได้ใส่นะ แคลพอดี
ไอ้ไอ้ลูก ถอยหลังไป
ดินมันแต่ละพื้นมันเหมือนเหมือนกันไหม
ก็ดินดานดินดินบนไว้อยู่
โอ้โหนี่ขุดไม่เข้าเลยตอบกระดอนเด้งเด้งเลยอ่ะ
ต้องถามดอนของเขา
หน่อกล้วยราดรถก่อน แล้วลุกขึ้นเข้าไปขุด
ตีหน่อกล้วยฟางอะไรก็คลุมไว้จะได้ คมดิน
ยาว
ยี่สิบเอ็ดแล้ว ได้แล้วเกินแล้วจ้ะ
เอ๊ะทำไมคนขนคนผสมหน้าเดียว หน้าเดิม ฮะ
โอ้น้ำมันไปอยู่ตรงนั้น น้ำมะขามเปียก
ไม่ใช่ตอนนี้เหรอ
จ้ะ มะขามที่แบบว่า
สิบเก้าครึ่ง เหลือห้าใช่ไหม
อันนี้ตักง่ายกว่าโอ้อันนี้ตักง่ายกว่ามันมีหูแตก
อันเนี้ยมาเก็ต
แต่มันจริงๆนะดูน้ำมันก็ละลาย มันเข้าเครื่องไม่ไหวครับอย่างเงี้ยเข้าเครื่องไม่ไปไม่นั่นเลย
ผสมทีเดียวเลย ผสมทีเดียว ผสมทีเดียวห้าสิบลิตร
ไร่นะ
แปดไร่